สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ยายนางวังงัวจากช่องแซ่บนัวครัวอีสานก็มาพบกับพ่อแม่พี่น้องอีกเมนูหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เมนูนี่มีอีหยังมาตอนมาฝากเนาะมื้อนี้ อ่อมกบค่ะพี่น้อง อ่อมกบ อ่อมกบนาบ้านเฮาไปซื้อมาจากตลาดเนาะค่ะ อ่อมกับใส่น้ำออจอแอแจะนั่นแหละ แล้วก็ใส่ผักบักเขือ พริกดอ แล้วก็ผักชีลาว ผักอีตู่นะ บวบนะคะ ที่สำคัญก็คือตำพวกสมุนไพร พวกตะไคร้ หัวหอม กระเทียม พริก ตำใส่หลายๆ เลย โอ้โห เผ็ดจัดจ้าน รสจัดจ้าน แล้วก็บ่ลืมก็คือเอากบตำป่นนำเนาะ ป่นแบบบ่ใส่น้ำหลายนะ ใส่น้ำนิดหน่อยแบบนี้เนาะค่ะเนาะ โอ้ย มักหลายแบบนี้ มากินนำกันเนาะค่ะเนาะ กินกับข้าวเหนียวนะคะ อ่อมกบอันนี้แหม ยายนางเฮ็ดวิธีการเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวจักสิตัดต่อได้หรือบ่ได้ เดี๋ยวจั่งลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อ้าว มาเริ่มกินกันเลย ก็ใส่ข้าวคั่วนำเนาะค่ะ ใส่ข้าวคั่ว นี่สำคัญก็คือบ่ลืม คืออันนี้บักพริก พริกดอบ่ มักคัก ผักสะเดาก็มีเด้พี่น้อง กับป่นกบ มันก็พ่อแม่พี่น้องแนมบ่เห็นเนาะ ป่นกบบ้านเฮา หิวข้าว อ่อมกบนี่บ่ได้เฮ็ด อิหยังอะ บ่เคยได้กินแล้วก็บ่เคยได้เฮ็ดมาโดนละ นึกในใจเฮ็ดจั่งใดน้อ <laughs> ต้องรื้อฟื้นความหลังนิดนึง เพราะว่าเฮาบ่มีโอกาสได้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ มาอยู่กรุงเทพฯเป็นจำนวนมาก มาอยู่กรุงเทพฯเป็นจำนวนมาก ลืม <laughs> บักถั่วเบิ่ง เพื่อนๆ บางคนเพิ่นบ่แม่นคนอีสาน เพิ่นอาจสิบ่เคยกินเนาะค่ะเนาะ อาจสิบ่รู้จัก อ่อมกบก็หากินยาก ป่นกบก็หากินยาก ต้องเฮ็ดกินเองเนาะ คิดฮอดอยู่บ้านเฮา ยามเกี่ยวข้าวนี่แหละ เกี่ยวแล้วก็หาขุดปู กบ เข้าไงบ่ <laughs> หรือไม่ก็กบก็มียามดำนาเนาะค่ะเนาะ ไปใส่เบ็ดกบกัน ก็ได้มาอ่อมมาซื้อมาขาย เอาพริกมากิน อ่อมมันก็บ่ใส่น้ำหลายเนาะค่ะเนาะ อ่อมใส่น้ำพอจ้อยแจ๊ะ ใส่น้ำพอจ้อยแจ๊ะนะ หาผักกาดหินก่อนพี่น้อง ขี้มูกเริ่มแตกแล้ว ขออนุญาตเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันมีกระดูกมันนำเนาะ หาลูกโดดมันจะค่ำ สำหรับคลิปนี้ยายนางก็กินอ่อมกบกับป่นกบกับพ่อแม่พี่น้อง เพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ก็ฝากช่องแซ่บนัวครัวอีสาน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ยายนางแหน่เด้อค่ะเด้อ แล้วก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน บ่ว่าสิอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะ ค่ะ โชคดีทุกคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ